สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Thai Jeweler Podcast นะครับ โดยผมสุรศักดิ์มณีเสถียรรัตนานะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีสคริปต์อะไรมากนะครับ อยากให้มาเล่าข่าวให้ทุกคนฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องราวของจิวเวลรี่เนี่ยที่ประเทศอังกฤษกันนะครับ ก็ที่ประเทศอังกฤษตอนนี้นะครับ ก็มีรายการใหม่นะครับ เป็นรายการ Reality อย่างหนึ่งนะครับ ที่ประเทศอังกฤษชื่อว่า All That Glitters นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ เพื่อจะเป็นการ talent กันระหว่างช่างในประเทศอังกฤษนะครับ ก็ เขาให้ชื่อว่า All That Glitters British Next Jewelry Star นะครับ ก็รายการนี้ก็ เป็นของช่อง บี บี ซี ทู นะครับ ก็ ออกอากาศครั้งแรกเนี่ยวันที่ สิบสาม เมษายนนี้เองนะครับ ก็จะมีทุกวันน่าจะเป็นวันอังคารนะครับ ทุกทุกเวลา แปดนาฬิกานะครับ ของที่อังกฤษ ถ้าใครอยากสนใจดูก็สามารถจะหาใน YouTube ดูได้นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็น อี พี ที่สี่แหละนะครับ ก็ประมาณก็สี่วีคมาแล้วนะครับ ก็ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ รายการนี้เนี่ยครับ ก็จะมี moderator ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อว่า Katherine Ryan นะครับ แล้วก็มีกรรมการสองคนนะครับ ก็ซึ่งคนแรกก็คือ Shawn Leane นะครับ ซึ่งเป็นแบบดีไซเนอร์ที่เก่งคนหนึ่งแหละ ที่ในด้านดีไซน์แบบจิวเวลรี่แนวอวองการ์ดนะครับ หรือว่าเคยเคยทำงานร่วมกับ Alexander McQueen ในการทำแฟชั่นโชว์นะครับ คนนี้ก็จะเป็นเอาทางด้านแบบการ making นะครับของในในทาง traditional ของอังกฤษเองเนี่ยผสมผสานกับแนว contemporary ก็ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว แล้วก็เป็นดีไซเนอร์ที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งเนี่ยชื่อว่า Salonge Azagury นะครับ Patridge ก็คนนี้ก็เป็นแบบทั้งเป็นทั้ง jewelry designer แล้วก็เป็น interior designer เลย ซึ่งคนนี้เป็นผู้หญิงนะครับ ซึ่งงานของเขานี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ จากการที่เราดูรายการแล้วเนี่ย เฮ้ย ทำไมคนนี้แบบ ทำไมนิ่งๆ ดูไม่เห็นจะแบบน่าตื่นเต้นอะไรในรายการ แต่ว่าไปดูผลงานของเขาในเว็บไซต์ หรือว่าในสื่อต่างๆ เฮ้ย ว้าวมากนะครับ ซึ่งเป็นงานผลงานที่ดีมาก แล้วก็ อยู่ในงานของเขานี่ก็จะอยู่ใน museum ใน Victoria and Albert Museum ด้วย แล้วก็ในฝรั่งเศสก็ก็มีอยู่ใน museum ด้วยนะครับ เขาจะมีงานงานชิ้นหนึ่งที่ว่า Unwearable Jewelry ซึ่ง Jewelry ที่ไม่สามารถสวมใส่ได้ อาจจะเป็นโคมไฟหรือเป็นอะไรที่เป็นแบบ ที่เขาดีไซน์ขึ้นมานะครับ มาถึงนี่ดีกว่า มาเล่าเรื่องเกี่ยวกับรายการนี้นะครับ All That Glitter เนี่ย จริงๆผมก็ได้เห็นแบบเฮ้ยมันมีแบบ reality เกี่ยวกับ jewelry ไว้ ซึ่งมันก็น่าสนใจมากๆของของอังกฤษแต่จริงๆไม่ใช่ อ่า เรียลิตี้แรกนะครับ ซึ่งเรียลิตี้แรกเนี่ยผมเห็นว่าเอ๊ะมันมีที่เยอรมันมันก็มีนะครับ แต่ว่าที่น่าสนใจก็คือว่ารายการเนี้ยเป็นสำหรับช่างจิวเวลรี่ นะครับ พอผมดูรายการนี้เห็นคอนเซปต์ของรายการนี้ผมก็แบบ สนใจ แล้วก็ดูว่าเอ๊ะน่าจะมา เพื่อให้ช่างไทยเนี่ยได้ทดสอบฝีมือกันบ้าง หรือว่าทำให้ทุกคนเห็นค่าของช่างของไทยบ้างนะครับ ไม่ใช่ว่าจะช่างช่างขึ้นรูปจิวเวลรี่นะครับ ช่างเลี่ยมพระนะครับ หรือว่าช่างเจียเครื่องประดับ หรือว่าช่างอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับแขนงกับการจิวเวลรี่ การจะช่างเผาพลอยหรืออะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยของไทยเองเนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับคอมเป็นเรียลิตี้เนี่ยสำหรับ จิวเวลรี่ดีไซเนอร์เนาะเป็นแบบดีไซเนอร์ต่างๆ ซึ่งแบบเหมือน Vogue Vogue on Next อะไรเงี้ย ซึ่งแบบแบบทั้งจิวเวลรี่เสื้อผ้า ทั้งจิวเวลรี่แบบ ทั้งทั้งโทษทีนะ ทั้งเป็นแบบแนวดีไซน์เสื้อผ้า ดีไซเนอร์จิวเวลรี่หรือดีไซเนอร์ accessory ต่างๆนะครับ ก็จะมีรายการประมาณนั้นแล้วนะครับ ซึ่งมีเงินรางวัลแล้วก็ support ของ อ่า magazine ชื่อดังเช่น Vogue นั่นเองนะครับ ส่วนในแนวของช่างเองเนี่ย ผมว่ายังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ มาดูดีกว่าฮะว่ารายการเนี่ยหน้าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ผมมาเล่าให้ฟังคือว่ารายการเนี่ยมันดำเนินมาถึง อี พี ที่สี่แล้วนะครับ โดยที่เนี่ยจะมีใน อี พี แรกเลยเนี่ยก็เปิดตัวมาผู้เข้าแข่งขันเนี่ยแปดคนนะครับ คือแปดช่างฝีมือนี่แหละนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็มี background ต่างๆกันมา บางคนเนี่ยเฮ้ยทำจิวเวลรี่มาตั้งแต่อายุสิบห้า บางคนแบบทำงานอย่างอื่นมาก่อน เป็น personal trainer มาก่อน หรือว่าทำเป็นนักดนตรีมาก่อน หรือเป็นนักฟุตบอลมาก่อนเนี่ย อาจจะแบบเหมือนเรียนรู้จิวเวลรี่ด้วยการแบบ search อินเทอร์เน็ต แล้วก็ฝึกทำเอง แล้วเขาก็ มาสามารถเป็นช่างจิวเวลรี่ได้ แล้วก็บางคนเนี่ยก็ถึงเป็นแบบเปิดร้านอะบางคนก็รับซ่อมจิวเวลรี่อยู่อะไรเงี้ย ซึ่งแต่ละคนก็มี background ต่างๆกันมา บางคนก็เป็นแบบเหมือนเด็กฝึกงานในบริษัทที่ทำจิวเวลรี่อยู่ ก็มา compete ในในรายการนี้นะครับ ก็เปิดตัวเนี่ยรายการนี้ก็มีกิมมิคแรกๆเลยนะครับ ก็ไอตัวแรกเนี่ยอย่างที่เขาแบบให้ทุกคนทำเนี่ยจะมีแบ่งเป็นสอง part ในรายการ สามสิบ นาทีนี้ คือ part แรกเนี่ยจะเป็นเรื่อง the best seller the best seller คืออะไรครับ ก็ก็คือเนี่ยทางกรรมการก็จะให้โจทย์มา อย่างเช่น อี พี แรกเนี่ยให้โจทย์มาทุกคนเนี่ยต้องทำกำไลข้อมือ ซึ่งเขาวัดสัดส่วนเนี่ยเส้นรอบวงเนี่ยต้อง แปด นิ้ว แต่ the best seller เนี่ยคือทำของให้ทุกคนชอบนะครับทำของให้ทุกคนชอบเนี่ยก็หมายความว่าช่างฝีมือช่างจิวเวลรี่แต่ละคนเนี่ยสามารถที่แสดงฝีมือได้เต็มที่ว่าอยากจะทำงานในรูปแบบไหนในลักษณะงานของตัวเอง แล้วก็เป็นการ present personality ของของช่างแต่ละคน บางคนเนี่ยเป็นช่างมาตลอดนะฮะ ก็ไม่ได้แบบทำงานที่ตัวเองดีไซน์เองหรือว่าอะไร เพราะว่าเราจะทำงานที่คนอื่นก็สั่งมาแล้วก็ทำ แต่ว่าฝีมือมันยังอยู่ ฝีมือที่แบบเอ้ยเราสามารถทำอย่างนู้นทำอย่างนี้ได้ แต่ว่ารายการเนี่ยให้สามารถปล่อยปล่อยไอเดียมาเต็มที่เลยว่าเฮ้ยเราจะทำงานรูปแบบไหนออกมาได้นะครับ ก็ปกติเนี่ยอย่างก็มีคำถามว่าเฮ้ยปกติทำกำไลข้อมือเนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่นะครับบางคนก็ตอบโอ้ยสามวัน แต่ทีเนี้ยรายการเนี่ยก็ให้เวลาแค่สามชั่วโมง นะครับ ซึ่งเวลาอันสั้นมากเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการ sketch sketch ภาพสเก็ตก่อนว่าเออจะทำอะไรมีการวางแผนว่าจะทำยังไงเพื่อเพื่อเสนอว่าสมมุติว่าอ่ะผมเป็นช่างชื่อ เอ็ม เนี่ยผมจะทำไงว่าให้ ลายลายเส้นของ เอ็ม อยู่ในงานตัวนี้ แล้วก็สามารถทำงานออกมาได้ และสามชั่วโมงก็คือเสร็จแล้วก็ต้องวางให้กรรมการตัดสินใจ ว่าแบบเฮ้ยคนไหนเนี่ย แต่ในการตัดสินใจของทั้งกรรมการทั้งโซลงเกตทั้งชวนลีนเนี่ยครับเขาก็มีใช้มาตรฐานด้วยว่าเอ้ยเราจะไม่เอา individual เข้ามาในเกี่ยวเนื่อง ก็ต้องดูแบบว่าเทคนิคการช่างนะครับก็การอะไร แต่ว่าที่ในโจทย์แรกเนี่ยที่เขาให้ทำกำไลข้อมือเนี่ย เพราะว่าเขาอยากให้ให้เห็นถึงการทำแบบฝีมือของการเลื่อยนะครับหรือหรือเขาเรียก soldering นะครับให้การเลื่อยเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับในการฝีมือของช่างแต่ละคนเนี่ยสามารถเลื่อยเลื่อยเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนใน part ที่สองเนี่ยหลังจากเขาทำใน individual personality แล้วเนี่ยโจทย์ที่สองเนี่ยเขาให้ชื่อว่า bespoke นะครับ bespoke อะไรก็คือว่าเราทำตามที่ ลูกค้าอยากได้ นะครับ ถ้าลูกค้าเนี่ยมีโจทย์มาสมมติว่าจะมีแขกรับเชิญมาเนี่ยก็มีโจทย์มาว่าเอ้ยทำจิวเวลรี่ให้คนนี้สมมติว่ามีกิมมิคที่ว่า นะครับ อย่างกิมมิคที่ว่าคนเนี้ยสมมติว่าแขกรับเชิญคนนี้มา คือแขกรับเชิญเนี่ยก็จะให้ mood board มานะครับแล้วแล้วแล้วทำให้ช่างจิวเวลเลอร์เนี่ยทุกคนเนี่ยได้มอง mood board ดูว่าเอ้เราทำยังไงให้เสิร์ฟคนนี้มันมีโจทย์ให้นะครับว่าแล้วสุดท้ายเนี่ยก็จะให้ คนที่เป็นแขกรับเชิญเนี่ยมาเลือกนะครับ แล้วก็มีแบบว่าอ่ะ favorite jeweler of the day ว่าอ่ะ อ่าสัปดาห์นี้ใคร ที่ต้อง ได้เป็นที่หนึ่งของในในรายการของอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็ต้องคัดคนออกเรื่อยๆนะครับ ทุก week เนี่ยก็จะมีคนออกคนหนึ่งนะครับก็ week ที่สี่ละแล้วก็เหลือประมาณ สี่ห้า คนแหละนะครับ ตอนนี้ก็ ถึง week ที่สี่แล้วดังนั้นนั้นเนี่ยใน อี พี ต่อๆไปเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับว่าอ่ะทำสร้อยสร้อย chain แหละนะครับ ก็ต้อง อ่า jeweler ทุกคนก็ต้องมองว่าถ้า chain เนี่ย มันต้องมีอะไรที่มัน connect กัน มีเชื่ออะไรที่มันเชื่อมหรือคล้องคล้องติดต่อกัน ถ้าบางคนตีโจทย์ผิดนะครับ ไปดีไซน์เป็นสร้อยคอ เป็นอะไรที่มันแบบมันมันก็จะไม่ใช่ไม่ใช่โจทย์นะครับ ก็คือแน่นอนแน่นอนฮะรายการก็จะแบ่งเป็น part ที่เป็นแบบว่า best seller กับ bespoke ในทุกๆตอนนะครับ ก็ต้องดูถึงเทคนิคต่างๆ แล้วแต่เขาจะเอามาเล่นว่า ทำทำยังไง มีการเผาไฟ การเป่าไฟ การเชื่อม การเคาะ การต่อการดุล ทุกคนก็จะมีแบบเทคนิคของตัวเองในรายการนั้นนะครับ ผมก็ลืมเล่าไปอย่างหนึ่งนะครับ ว่ารายการนี้มันมีจุดอย่างหนึ่งที่ว่าน่าสนใจก็คือว่า ในรายการเนี่ยเป็นรายการของอังกฤษนะครับ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ก็จะไปจัดที่ลอนดอนเหรอ ก็ไม่ใช่ จะไปจัดที่มิลานก็ไม่ใช่นะครับ ก็ทุกอย่างเนี่ย ก็รายการเนี้ยเซตอยู่ที่เบอร์มิงแฮม นะครับ ซึ่งผมเคยเล่าแล้วมั้ยนี่คุยอาจารย์แพรสักอย่างหนึ่งที่ว่าเบอร์มิงแฮมเนี่ยที่อาจารย์แพรเขาไปเรียนนะครับ Birmingham School of Jewelry นะครับ ซึ่งเบอร์มิงแฮมเนี่ยเป็นเมืองที่ประวัติศาสตร์จิวเวลรี่มาตั้งแต่ เกือบ ห้าร้อย ปีนะครับ ซึ่งเป็นเป็นแบบเป็นอุตสาหกรรมจิวเวลรี่เนี่ยที่นี่ เพราะนั้นเนี่ยที่นี่ก็จะมี School of Jewelry ซึ่งเครื่องมือเพียบพร้อมนะครับ ส่วน ในห้องของ bench เขาเรียกว่า bench ก็คือโต๊ะช่างของจิวเวลรี่เนี่ย ต้องพร้อมมากๆเลยเขาเขาไม่ได้แบบว่าเฮ้ยทุกคนมีค้อนมีอะไรแบบเครื่องมือ basic นะครับ แต่ทุกคนเนี่ยมันมีทั้งเครื่องอัดเครื่องปั๊มเครื่องสตรีมมิ่งเครื่องหล่ออ่ะถึงแม้แต่วิธีการหล่ออาจจะเป็นหล่อด้วยกระดองปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาจะมีแบบการให้ facility ทุกอย่างเนี่ยให้ jeweler เนี่ยได้ปล่อยความสามารถพิเศษ คุณแค่พก skill เข้ามา คืออุปกรณ์ทุกอย่างมันก็จะมีนะครับ ช่างทั้งหมดมี แปด คนใช่ครับ ช่างทั้งหมดมี แปด คน แล้วก็แต่ละคนเนี่ยมาต่างๆ นานาต่างๆแตกต่างกันไป วิธี challenge ก็จะมี สอง อย่างก็คือว่า challenge ด้วย personality ของตัวเอง ศักยภาพของ jewelry เอง แล้วก็ลายเซ็นของตัวเอง แล้วข้อที่ สอง ก็คือการตีโจทย์ของลูกค้าที่ให้มามีความน่าสนใจขนาดไหนนะครับ ซึ่งรายการรายการเรียลิตี้ต่างๆเนี่ยจริงๆของ บี บี ซี ทู เนี่ยก็มีหลายอย่างแหละตั้งแต่การทำทำปั้นหม้อเนอะทำแบบทำขนมทำเย็บปักถักร้อยทำ interior design ทำแบบเหมือน dog grooming อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีต่างๆนานาสุดท้ายก็มาเป็นถึงช่างจิวเวลรี่ซึ่งในในดูตามสื่อต่างๆนานาเนี่ยเขาก็แบบมีทั้งชมมีทั้งว่านะว่าวิรายการนี้แบบว่าเลยพิธีกรมาไม่ดีเลยไม่เห็นมีความรู้เกี่ยวกับจิวเวลรี่เลยนะครับซึ่งแบบเขาบอกว่าเออพิธีกรผู้หญิงเนี่ยผมก็โอ้โหเขาโดนหนักเหมือนกันนะผมก็ว่าเออเขาก็โดนแบบซึ่งแบบบางทีปล่อยมุกอะไรแล้วแบบดีไซเนอร์สองคนไม่ get อ่ะมันก็แบบเออมันก็จริงๆก็รายการแรกปะแต่ว่ามันมันก็จะมีการแบบว่าไม่กลมกล่อมนิดนึงนะครับก็จริงๆก็เป็นอะไรที่แบบมองแล้วก็สะท้อนเกี่ยวกับวงการจิวเวลรี่ของไทยเหมือนกันนะครับซึ่งจริงๆถ้ามีคนได้ดูเรียลิตี้ของช่างฝีมือของไทยเนี่ยช่างจิวเวลรี่ของไทยเนี่ยก็จะมองเห็นคุณค่าของงานจิวเวลรี่แล้วก็มองเห็นว่าแต่ละชิ้นน่ะ มันทำยากลำบากขนาดไหนนะครับถึงแม้จะเป็นการฝังตัวเรือนหรือว่าการขึ้นกำไลสักวงนึงเนี่ย ถ้าเกิดว่าคิดแรงงานได้ราคาถูกมากๆเนี่ย ผมว่า ถ้ามีรายการเรียลิตี้อย่างนี้เนี่ย คนก็จะเห็นค่ามากขึ้นแต่ต้องทำให้ดีนะฮะแล้วต้องทำให้ดีจริงๆก็ ตั้งแต่เห็นรายการนี้ผมก็แบบ อ่าบอกท่านผอ.สุเมธไปเหมือนกันนะของ จี เอ ที ว่าเนี่ยเนี่ยน่าทำนะครับน่าทำแล้วก็จริงๆมันมันเป็นอะไรได้หลากหลายเลยหลากหลายที่ว่าแบบเราสามารถทำแล้วก็อ่ะนอกจากเรียลิตี้นะครับนอกจากแบบเราจะพัฒนาฝีมือของช่างแต่ละแขนงยังไงนะครับทำไงให้น่าสนใจแล้วก็สามารถทำได้หรือเปล่านะครับวันนี้ก็มาเล่าข่าวประมาณนี้ให้ฟังนะครับแล้วก็ เดี๋ยว จริงๆเดี๋ยว อี พี หน้าก็จะมีอีกข่าวหนึ่งซึ่งแบบ ก็ น่าตกใจอยู่เหมือนกันนะครับก็ผมก็มองว่าเฮ้ยอ๋อเดี๋ยวนี้แบรนด์ใหญ่ๆเขาก็ มองข้าม อะไรไปแล้วก็ นำเสนออะไรได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับการที่ตัดสินใจมากขึ้นครับ อี พี นี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ